สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ 05 ค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของปู่กะหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่เนาะค่ะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันค่ะ ปู่เฮ็ดต้นบักทุเรียน เฮ็ดหุ้มให้ต้นทุเรียน ป๊าด ต้นละจักบาทค่ะปู่ ต้นทุเรียนนี่ โอ้ ค่ะ
ซื้อมาจากไสมาปลูกปู่
ต้นทุเรียนปู่เนาะค่ะคุณผู้ชม ปู่ปลูกทุเรียน
ปู่วิธีมันต้องดูแลหลายที่ปู่นี่
จักปีเพิ่นว่าจังจะได้กินค่ะปู่
4-5 ปี
4-5 ปี โอ้ พอดีละ มาหาปู่ก็พอดี มากินบักทุเรียนนำปู่
4-5 ปี
ค่ะ ปู่กำลังเฮ็ดหุ้มบักทุเรียนอยู่นะคะคุณผู้ชม
ก่อนปู่ เซาห่มก่อนนะ ไอ้สันการครับปู่
เจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาท่านผู้ชมครับ พอดีถวายปู่ได้ฉัน ฮ้อนๆ ปู่ลุยตากแดด
แม่นบ่
เอา ลุยต่อ ลุยต่อปู่
ลุยก็ลุย
ชุดไอ้สี่โตนี่กะเดินดีแล้วปู่เนาะ
เดินดีอยู่
เอาพี่น้อง
เขาอยู่แล้วว่าไง
งวดเขา เลขวิ่งนี่บ่ปู่ ที่สี่โตบ่
ไปมักแต่ 147 ออก 46 ซ้ำ
แม่นปู่
วันที่ 1 ที่บ้าน
1 ตุลาครับผม
1 ตุลา 1 ตค
ครับ 4-5 ปีนะทุเรียนปู่
คุณแล้ว
ได้กินอยู่ดอกค่ะปู่
อันบ่ตายก็ได้กิน
<laughs>
ทดสอบเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งซื่อดอก
พิสูจน์ปู่เอามาปลูกเนาะปู่เนาะ
หามันรอด รอดก็เอา
ดินแถวนี้มันดีอยู่ดอกค่ะปู่ อาจจะได้กิน
เอาปรุงเอาหมดนั่นแหละ
2566
เอาก็ซื้อดินมาปรุงเอา เฮาก็มาปรุงเอา ซื้อดินอันนั้นเขามา
ครับ
ไปจำสาบ้านเฮาเบิด
แต่อยู่นี่บักม่วงบักหยังก็งามนี่แหละปู่ แต่ว่าทุเรียนมันจะใหญ่ให้ปู่
หรือว่า บ่ทันล่ะดินมันดำดีไหมคะปู่
เป็นดินเขาจกจนดินก้นบ่อ
ค่ะ
เอาปู่ 812 ปู่ นะ
ตัดงวดนี่เลขนะครับ
คันมันเป็นไอ้ 182 ได้ ได้อยู่แล้วปู่
มันเป็นเลขตัด
924 036 148 จนหูสูตรนำปู่แล้วท่านผู้ชม 2
บวก 5 ตัวนะ
0 3 6 2 4 7 4 5 8 6 6 9 8 7 0 0
มันคือมาสั่น
อีกตัวที่ปูวันนี้
นี่มันตัวสิออกบ่
ปูยัง เอาแค่นี้บ่ปู
เอาสุดแล้วเด้
สุดแล้ววะ
มันก็ลง
อีกต่อไปก็จะเป็น 812
เออ ตัวลงตัวมันเลย
โอ้ ลงตัวเลย
เนี่ยตัว
ท่านผู้ชม นี่ครับ สามตัว รางวัล พี่น้องผู้ใดมักสามตัวท้ายซื้อลอตเตอรี่
จับเอา
อันนี้ปูไล่สูตรได้อพี่น้องได้อ เป็นสูตรสามตัวแน่มาซื้อ
เอากับหลักเจ้าของกับไปใส่กัน
ครับ
ใส่จับเอา ลองเบิ่งกันละ มักตัวไหนชอบตัวไหน
มักตัวใดชอบตัวไหนก็จับเอานะปู
จับเอา
ทางเส้นนี้ดีไปครับ
ทางกัน
ทางลัดไปเนี่ย
เขาก็เฮ็ดไปได้อยู่เด้อ เอา
ไปได้เห็นบ่ ครับ
เขาตั้งกันปูหินนั่นนั่นแล้ว
เลขสี่ทิศครับท่านผู้ชม
ปูหินนั่น
2 3 4 5 6 7 8 9 ลงที่ 59 อีกแล้ว
59 มาตลอด
มาตลอด
59
กันตลอด
59
กันตลอดพี่น้อง
ออกไม่ออกไม่เกี่ยวที่
ออกบ่ออกก็ซ่างกันไว้ก่อน บ่เห็นออกจักเทื่อ
เลขมงคล คันออกเจ็บหนักนะตัวนี้
<laughs>
เพราะว่าเลขตัวนี้เขาตามอยู่ทุกงวด
ตามซุงวด
เป็นเลขมงคลเนาะ
เออ ครับ
เลขมงคล
เลข 59 เลขมงคลพี่น้อง
บาดนี้ก็เลข
สี่ตัวใหญ่ๆ นะปู สูตรสี่ตัวเขียนตัวใหญ่ๆ นะ
ตัวใหญ่เลยบ่
เออ
เอฟซีก็สิ
6 7 0 1
อ๋อ
เอา
นี่ละ
นี่
ยังว่า 70 ยังว่าปูมาเฮ็ดบ่ลง 700 เลยเพิ่น
สองตัวบัดนี้ปูจะจับให้ตัวใดท่านผู้ชม ผู้ใดมักเลขวิ่งวิ่งนี่ได้เลยครับ จะวิ่ง 6 กับ 7 หรือวิ่ง 0 กับ 1 ก็ได้เนาะปูเนาะ
สี่ตัวไปวิ่งได้
ไปวิ่งได้
บ่ทันหลุดเด้
ทันหลุดแม่นครับ
ยังไม่หลุด
งวดที่แล้วก็มา 2 เนาะปูเนาะ
มาอยู่ มาสองตัวนี่แหละ
มา 2 กับ 6 สี่ตัว มา 2 กับมา 6 ท่านผู้ชม มาหลักหน่วยทั้งคู่
นี่ละ 6701 นี่ละ
เอาจับปูบัดนี้จับ
จับเอา
ครับผม
จับก็ นี่เด้ มันมาแล้วนี่เห็นบ่นี่ 07 06
06 07 เนาะปู
ครับ เอาเด้อ เอฟซีเอ้ย
ครับ แล้วนี่เด้ปู อันนี้บ่จับให้เพิ่นบ่ปูนี่
เออ ให้เพิ่นจับเอาก็ได้ดอก
จับเอาบ่ ครับผม
เอฟซีเพิ่นจับเอา
ครับ
61 62
ครับ
ลงบ่ เป็นกระส่วนกันอยู่นี่ 62 26 มันน้ำหก น้ำหกอยู่ 7 ก็มี 7 กันนี่เนาะ
เออ เขียนต่อเลยปู่ ครับผม
คือบ่เห็นมีเพิ่นว่า
เออ คือบ่ได้เขียนเพิ่นว่าติปู่
แต่ว่าเขาบอกว่าวิน
เอาปู่ก็จับวินให้ท่านผู้ชม อยู่ในสูตรนี้
วินเอาเลย
ครับ 06 07 26 61 71
ก็ 50 ก็มี
เอาปู่
มา
ครับ
สามตัว
อันนี้บ่ใส่เพิ่นบ่ปู่
50 บ่
เต็มสูตรไปเลยปู่
เต็มสูตร เต็มสูตร เออ เอา
เอาท่านผู้ชม
มักไผมักมันเนาะ
เพราะว่าก็ติดศูนย์
มักไผมักมัน
สามตัวใส่แถวล่าง ล่าง
สามตัวใส่แถวนี้
ครับ
700
นี่ 700 ท่านผู้ชม
แล้วก็ 306 เอากลับเอาคนมาอยู่ทางหน้า
ครับ
360 เนาะ
ครับปู่
360 เลยนี่
ครับ
เอาอีกบ่
ตัวไหนล่ะปู่ นี่บ่
50 บ่
เออ นี่แหละปู่ ตัวมันติดสอง
250
อันนี้อยู่ในสูตรปู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
ในสูตรนั่นล่ะ
ปู่ก็จับมาจากในสูตรให้
มาตัวใดก็เอา
เอาตัวเน้นตัววงปู่บาดนี่ ใส่คาถาก่อนบ่ปู่
เดี๋ยวใส่คาถาให้กัน เสกคาถาก่อน คาถามันก่อนไง <laughs> รวย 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 รวยเหมือนเดิม รวย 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 เอาเพียง
เอา ปู่ วงปู่สีแดงปู่
อ๋อ วงปู่ก็
ในนี่เด่นตัวใดหลายกว่ากัน หาเพิ่นวิ่งปู่ ให้วิ่งตัวใด เน้นตัวใด
วิ่ง 0 กับ 6
วงให้เพิ่นได้ปู่ ถ้าวิ่ง
วิ่งบ่
หรือขีดทั้งใต้ก็ได้ สีแดงๆไว้เพิ่นน่ะ
โอ้ จังซี่บ่
เออ ถ้าวิ่ง พี่น้อง วิ่ง 0 กับ 6 ปู่ว่าเด่น 0 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าให้ปู่เด่นให้
ก็อยู่ในนี่ละ
อันนี้วงเลยปู่ สองตัว สามตัว
อ๋อ วงก็ตัวนี้แหละ
ครับ 06 07 สำนีนะปู่เนาะ
มัก 999 นี่
ครับ
689 นี่
ครับ
มักเก้าก็ได้
มัก
ปู่มัก
สามตัวเลยปู่ เน้นตัวคู่ใด
สามตัวก็เน้นนี่ละ
โอ้ 700 ปู่ว่า 700 <laughs> 360 โอ้
700
ปู่มักติดศูนย์เลยพี่น้องงวดนี้
มันมีนี่
ติดในศูนย์นะครับท่านผู้ชม
อ่ะ
เอา
บาดนี้ เอฟซี
แคปหน้าจอบ่พี่น้อง
หน้าจอ
ผู้ใดมักเลขสูตรสี่ทิศเนาะปู่เนาะ
เออ
26 73 59 84 แค่สี่คู่พี่น้อง สูตรสี่ทิศ ผู้ใดมักสูตรสี่ตัว นี่ครับ มาครบสองตัวตลอดที่พี่น้อง 60 70 61 71 ครับ ผู้ใดมักสูตรนี้ สี่คู่คือกัน 60 61 70 71 นะครับ ผู้ใดมักสูตรนี้ก็สี่คู่ สูตรนี้เวียนก็จะได้สี่คู่ ปู่มีจับจากในนี้ไม่เพิ่มคือ
เออ มันส้นกันมาก
26 62 กับ 50 แค่นั้นเองนะครับ ปู่จับมาจากนี่ 50 ในนี่ กับ 62 ในนี่นะครับ เป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ สามตัว 700 360 ปู่วงให้เลยสองหาง 250 นี่ก็ตัวรอง ปู่ก็จับจากในสูตรสามตัวแนมแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักกะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวได้นะครับ อันนี้เป็นงวดที่มันออกมางวดที่แล้ว 812 สูตรปู่ก็คือนี่นะครับ เอาไปแนมเบิ่งนะครับ แคปหน้าจอ แต่ว่าบ่าวเฒ่ามักสูตรนี้ท่านผู้ชม 6061 7071 นะครับ หรือผู้ใดมักสี่ทิศ 26 73 59 84 นะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ สาธุผม
รวยรวยรวย
ค่ะ สาธุ
สาธุครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ